สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันยี่สิบห้า กันอีกครั้งนะครับ คุณสมบัติสำคัญที่สุดของคริสเตียนคืออะไร คุณสมบัติสำคัญที่สุดของคริสเตียนคือ การมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า สถิตอยู่ภายใน กำลังนำชีวิตเขาอยู่ ในพระธรรมโรมบทที่ แปด ข้อที่ สิบสี่ถึงสิบหก ได้บอกว่า เพราะพระวิญญาณของพระเจ้าทรงนำผู้ใด ผู้นั้นเป็นบุตรของพระเจ้า ท่านไม่ได้รับวิญญาณ ซึ่งทำให้ท่านเป็นทาสของความกลัวอีก แต่ท่านได้รับพระวิญญาณผู้ทำให้ท่านเป็นบุตรของพระเจ้า และโดยพระองค์เราร้องว่า อับบา พ่อ พระวิญญาณเองทรงเป็นพยานยืนยันร่วมกับวิญญาณจิตของเราว่า เราเป็นบุตรของพระเจ้า เป็นความจริงจากพระคำพระเจ้าไม่ใช่ความรู้สึก หรือต้องจับต้องมองเห็นได้ หรือต้องได้ยินเสียง แต่เป็นความเชื่อในความจริงตามถ้อยคำพระเจ้า พระองค์กำลังนำพาชีวิตของเราอยู่ทุกเสี้ยววินาที ทุกลมหายใจเข้าออก ไม่ว่าเราจะรู้สึกหรือไม่รู้สึก มีหมายสำคัญหรือไม่มี ได้ยินเสียงหรือไม่ได้ยินก็ตาม พระองค์สถิตอยู่ภายใน และกำลังนำพาชีวิตของเราตามน้ำพระทัยตลอดไปจนถึงนิรันดร์ พระองค์จะไม่มีวันละทิ้งเราจากเราไปไหนเลย การเปิดใจต้อนรับพระเยซูแล้วได้บังเกิดใหม่เป็นคริสเตียน คือการได้รับความรอดจากการถูกพิพากษาลงโทษ เนื่องจากเป็นคนบาป ที่สมบูรณ์และถาวร เพราะพระองค์ทรงสัญญาว่าจะไม่ทอดทิ้งเรา และจะอยู่กับเราตลอดไปจนถึงนิรันดร์ ในพระธรรมฮีบรูบทที่ สิบสาม ข้อที่ ห้า เพราะพระเจ้าได้ตรัสว่า เราจะไม่มีวันทอดทิ้งเจ้า เหมือนเป็นลูกกำพร้า เราจะไม่มีวันละทิ้งเจ้า ปล่อยให้อยู่ตามลำพัง เราจะไม่ทำให้เจ้าต้องผิดหวังอย่างแน่นอน พระเจ้าอวยพรครับ